ดังๆ พูดใหม่
ชีวิตจริงรู้บ้านเราแล้วใช่ไหม
อืมหนังฉายแล้ววันนี้
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
ป้าจ๋าพูดถึงหนังหน่อยครับ
หนังฉายแล้ววันนี้
โอเค หนังไทยได้วันนี้
ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
อืม
ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
ทุกสาขาทั่วประเทศ
ที่สาขาทั่วประเทศ
เสือเผ่นจ้า
เดี๋ยวเห็นจ้า
เสือเผ่นจ้า และอันนี้ และคนที่นั่ง และคนที่นั่งจะเผ่นไหมเนี่ย
อืม
ไม่เห็นหลักเรียบร้อย
อันอันอันนี้ไม่เผ็ดอันนี้โคร่ง
อืมไม่เผ่น อืมอันนี้เสือโคร่งหรือเสืออะไรป้ากร
เสือโคร่งเสือโคร่ง
เสือโคร่ง
เสือโคร่งพระก็รู้ใครพูดอ่ะ
เหรออ้าว
จ่องโคร่งหรือว่าไง
พระพูดกับเราอย่างมากมายมหาศาล
เสือโคร่งนะไม่ใช่เสือโคร่ง
อืม
บ้าบอกโกตองเขาว่าเราเป็นเสือโคร่งแบบ
ฮะ
แล้วป้าจ๋าจำหมดเหรอ
เสือเพ่นเลยเอาแบบเพ่นๆกันเลย
มากมายมหาศาลเนี่ย
อะไรนะ
นะ
ป้าจ๋าจำหมดเหรอที่ป้าพูดไว้อะมากมายมหาศาลอะ
เพราะว่าเราเป็นคริสตังพระก็เป็นคริสตังรู้เรื่องกันดีค่ะ
อืมบอกป้า
วันนี้นะฉายวันแรก
บอกว่าเราเป็นผอ
เสือเผ่นหนึ่ง
อืมเป็นผอ
ทุกโรงภาพยนตร์ สาขาในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทั่วประเทศ
เมเจอร์
พร้อมกันทั่วประเทศ อย่าลืมไปชมกันครับวันนี้ วันนี้วันหยุดด้วยนะ
นั่งนั่งให้เรียบร้อยนะไปเดี๋ยวไปเด็ก
วันหยุดด้วย
เรียบร้อยเจ๊หนูนี่
เออเออไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวทุเรียนออก
จ้าง PR ได้ไหม จ้างมาทำ PR ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวปูทุเรียนออก
รู้ชีวิตจริงนี่นะพระพระสงฆ์พูดกับเราเยอะเลย
ฉายพร้อมกันทั่วประเทศวันนี้ วันที่ 6 เมษาเสือเผ่นหนึ่งในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
ทุกโรงภาพยนตร์
ฮะ
ทุกโรงภาพยนตร์
ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไง
อวยพระพรหนังเสือเผ่นหน่อยครับ
เอา เอาหัวปารานาเป็นประกันถ้าไม่สนุกนะ
ป้าจ๋าอวยพรให้หนังเรื่องหนังเสือเผ่นหน่อย
เจ๊จ๋า
จ้า
นั่งอยู่นั่ง
วันนี้ใครบอกเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
เออ นะ
ใช่ไหมเจ๊งั้นเจ๊อวยพรให้เสือเพ่นหน่อยค่ะ ให้เสือเพ่นใครพูดว่า
ค่ะ
ให้พูด
ขอพระอวยพระพรอย่างมากมายมหาศาลนะคะ
หนังเสือเพ่น
หนังเสือเพ่น
ร้อยล้านพันล้าน
ร้อยล้านพันล้าน โอเคค่ะ
อืม
ทุกคนต้องได้ดิบได้ดีนะ
ค่ะ
บอกสิ
น่ารักอ่ะ
เราเป็นน้องพี่โนดไงรู้จักพี่โนดไหม
บอกเลยหนังเรื่องนี้ ป้าป้าบอกเลยหนัง
อ่า
ฮะ
เรื่องนี้
อ่า
หนังเรื่องนี้
อืมเอาหัวป้ารัตนาเป็นประกัน
เออ
โอ้ยทำไมพูดอย่างนั้นนะเจ๊
อย่าพูดอย่างนี้เจ๊พูดกับเจ๊ดี
เจ๊โอ้โห
เอา ไม่ใช่เรา
ๆพูดอย่างนี้กับเจ๊ไม่ดี
เราบอกให้ FC รู้ไงว่าหนังนี้สนุกไง
เราเข้าใจนะเราเป็นพยาบาลเนี่ย
เออ
เออ
วิชาชีพที่พูดกันอย่างเงี้ยพูดกับเราหมดเลยว่ายังไงยังไง
เออ
วิชาชีพ
เออ
ตำรวจ
วิชาชีพ
เพื่อนพี่โนด
ล้อเหมือนเหมือนเหมือนเลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวอะไรเงี้ยวิชาชีพเนี่ยแหละ
อ่า
วันนี้นะ
ป้า
อย่าลืมไปดูกันนะ
ใช่ป่ะ
ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เสือเผ่น ไปดู
เต็มคาราเบล
ไปดูป้าจ๋ากันเต็มคาราเบลเอาหัวป้าละนาเป็นประกัน
รับประกันหัวปารนาเป็นประกัน เป็นประกัน
พูดกันอย่างเงี้ยพาก็รู้เรื่องนะ
ถ้า
นะ
ถ้าถ้าไม่เต็มคาราเบลนะ
ดิฉันน่ะชีวิตจริงอะ
เพราะว่าพระตอนนี้พระรอรับเรื่องอยู่
มาเก็บเงินที่ป้ารัตนาได้เลย
พระรอหัวป้ารัตนาอยู่
ใช่ไหมป้า
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาใส
มีชาย มีชายชะไม้ตาชะม้อย
โอ้ย แต่งเรื่องแบบนี้พระสงฆ์เขาสับให้รู้เรื่องเลย
นะ
วันนี้
คนบ้านใต้เลยกวักมือเรียกเราหมดเลย
อย่าลืมไปหากันนะ
แหมวัน
เอาหัวป้าจ๋าไปประกัน
วันนี้ วันนี้เราใส่เหลืองเออเฮอด้วยเขาเลยเอาพระสงฆ์มาแอบอ้าง
เออเหลืองเออ
เพราะวันนี้เราใส่เหลืองเออเฮอด้วยนะ
บ๊ายบาย อย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะ
วันนี้เหลืองเออเฮอ
บ๊ายบายจ้า
โอ้โห เมื่อวานนี้ชุดขาว วันนี้เหลืองเออเฮอเลยแล้วเธอก็ลาย เป็นไง อันนี้ไปเลยอะเขาเรียกอะไรนะงูเหลือมอะ อืมอย่าลืมนะคำว่าสัญญาที่สัญญาไว้นะอย่าลืมคำว่าสัญญาด้วยนะจ๊ะเก่งไหมเห็นไหมเก่งจังเลยเก่งจริงๆน่ารักด้วย
มาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารถไปเอง ขึ้นมาเดินพาพาหลังไปด้วย
มานั่งตรงนี้เถอะรู้สึกว่ามันเหมือน
ชั้นสาม
อะไรมันดึงมาสู่กัน
เจ๊คะ
อ่า
ที่บ้านบ้านป้าป้าเจ๊อะหมูเยอะอาหารเยอะ
รถไม่ต้องไปรถรถรถเดี๋ยวไปใช้ที่ที่ที่ รังสิต
แล้วก็เธอ
เจรักเธอมากเลย
ขอบคุณค่ะหนูก็รักเจ๊มากนะที่บอกว่าบ้านป้า
เธอพูดดี
เดี๋ยวจะรออยู่รถก็ได้
บอกว่า
ไม่รู้เรื่อง
ใช่ เขาบอกว่าบ้านเจ๊อะสุภาพยิ้มแย้มแจ่มใส
ไม่ได้ยิน
อ๋อเหรอ
หมูมันบ้านเยอะไง
พี่โนเป็นคน ใช่ไหมแล้วเจ๊
อาชีพดีเลี้ยงหมูเยอะ
เหรอ
อืมใช่
ไม่มี
รักเจ๊นะเพราะเจ๊เป็นคนดีนะเจ๊สุภาพ
อืมอืม
เธอพูดถึงอะไรไม่รู้สงสารอืม
เนี่ย ดัน
อืม
จริงๆมันลองนั่งดิลองมานั่งตรงเนี้ยแล้ว
เจ๊เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราไปเที่ยวบ้านใต้กันนะไปดูตลาดกัน
จ้า
นะสัญญา
อืม ดีกับเจ๊ตลอด อย่างนี้เจ๊ไม่ลืมเธอเลย
ใช่ รู้ไม่ลืมเจ๊เดี๋ยวซื้อขนมของให้นะดอกไม้
พอพระสงฆ์เขาเรียกเจ๊เสมอเลยไปคุยกัน
ใช่ไหม ใช่พูดเดี๋ยวพูดจาอย่างนี้แหละ
ทุกคนฟังคนให้นี่ด่าฉันจ้า ฉันเป็นพยาบาลน้องพี่โนด
อะไร
แล้วก็เป็นคนที่
โอ้
ป้า
สง่างามนะ
ยเอ่ยความด่าเรารู้รู้เรื่องเลย
ตั้งเต็งโหอะไรเนี่ย
หมอฟังใช่
ดีน่ารักมากนะ
เดี๋ยวหนูรับเอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บหนูอยู่นี่ไม่ต้องกลัว
จ้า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 
ป้าเขาตอแหล
ด่าว่าไงป้า
เนี่ย
ใครเนี่ยเหรอ ด่าป้าเหรอ
เธอเป็นน้องพี่โนดนะ
ตรงข้ามร้าน
พี่โนดเป็นตำรวจ
ตรงข้ามร้าน แม็กแม็กแม็ก
ส่งซิกแบบเก่งว่ะ
เดี๋ยวความจริงก็เกิดขึ้นพระสงฆ์บอกกับเรา
ป้ารัตนามีมีครอบครัวมีกี่คน
จ้า เยอะเลยค่ะ
ชื่ออะไรบ้างนะครับ
เอ๊ะ
ศักนิน
รัตดา วาสนา
นา
วาสนาดา
ดาใน
ดาในย
ในยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
ยมาโนรัตนาวัฒนาสาย
ลุง
พ่อสถาน
แม่สะอิ่ง
ที่บ้านเลขที่ห้าสิบตำบลลงหมู่สามตำบลลงช้างอำเภอพรมบุรีจังหวัด
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
บุรี
อ่า
เราเป็นมีอาชีพเป็นพยาบาล
พยาบาลไม่ได้ไม่ได้เป็นผอเหรอคะ
พี่โนดเป็นตำรวจ ค่ะ
ผอคือการแสดงเนาะให้กับพี่พจน์อานนท์อะหนังเรื่องนี้เขาบอกจะได้เป็นร้อยล้านพันล้านเจ๊นะเจ๊ว่า
จ้ะ
อาชีพ
จริงไหม
อาชีพเก็บขี้หมูขายค่ะ
เจ๊ว่าเขารวยเป็นร้อยล้านนะเจ๊เนาะ
เก็บขี้หมูขายไม่รู้
เอาเก็บเกียรติที่หมูขายเหรอครับ
ค่ะเก็บขี้หมู
ไม่จริง
ที่บ้าน
ขาย
ค่ะ
เขาแต่งเรื่อง
ค่ะ
เขาแต่งเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันเป็นพยาบาลจำไว้นะคะ พี่โนดเป็นตำรวจ
ค่ะ
ใครถาม
โอ้ยพูดให้ทุกคนฟังนะเพื่อนพี่โนดเยอะเลยเนี่ย
ไม่เห็นใครก็ถามเลยหรือเขามาซื้อน้ำซื้ออะไรกันเขามานั่ง
เฮ้ย คุณก็ไม่ต้องมาพูดหรอก
โอ้คิดเองเออเองมั้ง
โอ้ยมาพูดเองเออเองอย่างนี้แหละ บ้านเราตระกูลดีนะพระอวยพระพร
บ้านหนูบ้านป้าที่บอกว่าบ้านเองบ้านป้า
น้ำกินเนี่ย
เวียเดี๋ยวเตรียมตัวเอาป้ายไปเดินถือปะน่ะ
ชาผงชาเขียวกันเนี่ย
ที่หนึ่งนะ
ย่าเปลี่ยนเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดเสือเลยฮะก็ได้เอาป้ายไปเลยป้ายตามเติ้ลไปเลย
เจ๊จุกเจ้าหนังดานัยมโนดเนี่ย
เดี๋ยวหนูเอาขนมให้เจ๊ก่อนนะคะ
ไปเลยป้ายมีสองอันไปช่วยกันถือไป
จ้า
เดี๋ยวนักแสดงรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราให้เขากวนประมาณสิบห้านาทีแล้วเราค่อยออกไป ซองกันน้ำก็เอาเอาออกไปสักห้าสิบก็ได้เอาออกไปก่อน เอาไปเตรียมไว้ตรงนั้นนะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยน เนี่ยในซอกนี่ก็ได้ซอกตรงไหน
สัก สักเสือเพ่นบาร์บี้คนเป็ดสักเสือเพ่นบาร์บี้คนไฟสัก
เออ
โอ้ยเบาๆหน่อยเพ่
หัวใจ
โอ้ยไม่สุภาพทำนี้กับเจ๊ไม่ได้นะ
ก็ฝึกอ่ะ
เมา
ก็ซ้อมอ่ะ
โอ้ย
เขาเต้นไงนะ
น้องก็เห็นใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ค่ะ
สักเสือเพ่นบาร์บี้คนไฟ
เดี๋ยวจะจุกเจ้าหนามาหมด
สักหัวใจให้เธอเน้นเน้นโอ้แม่เนื้อ
โอ้ทำอย่างนี้นะ
เดี๋ยวจะเรียกตำรวจมา
เย็น เป็นแฟนเขาพี่ได้ไหม
โอ้โห
สักเพื่อเพ่นว่าพี่คนไฟ
ทุกคนมาดูฉันด้วยค่ะ อีนี่มันรังแกฉันค่ะ ฉันเป็นพยาบาลนะคะ โอ้ยดูนี่นั่งแล้วมันตบตบมือนั่นโอ้ย
ของแบบนี้ไม่ถูกต้องนะทำอย่างนี้กับเจ๊ไม่ได้นะ
สักเสือเพ่นบาร์บี้คนไฟจากหัวใจให้เธอเน้นเน้นโอ้แม่เนื้อเย็น เป็นแฟนของพี่ได้ไหม
โอ้ ย
ทำอย่างนี้นะ
เขาฝึกนะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินมาหมดเลยตำรวจน่ะ
เดี๋ยวเขาต้องไปเต้นบนเวทีเขาต้องฝึก
ป้าจ๋า
น้องอามก็เต้นด้วย
ก่อนนะ
อย่าเสียงดังสิ
เอาเถอะเจ๊ผู้ชาย
โอ้ยครอบครัว
เออ
ได้เต้นกันได้
เราไม่ได้เคยยุ่งกับชาวบ้านเลยนะ
เขาต้องฝึกก่อนสิ
ป้าจ๋าเสียงดัง
ไม่
ป้า
อ่ะ
ไม่ต้องมาสอน
ไปไปนั่งเตาป้าเต้นเอา
ไม่ได้สอน
ปากอย่างนี้ไม่ไม่รู้เรื่องหรอก
แค่นี้เหรอ
อย่าเสียงดังสิป้าจ๋า
เอ้ย
เดี๋ยวก็อ๋อ
กูไม่ได้เสียงดังตลอดชีวิตนะ
เธอเป็นคนที่บอก
อย่ามา